เพราะโอกาสทางการศึกษาคือหนทางสู่อนาคต
ถ้าคุณอยากเก่งในด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา อยากเป็นครู อาจารย์ ครูฝึก ผู้ฝึกสอนทางด้านการออกกำลังกาย เจ้าหน้าที่สำนักงานที่เกี่ยวกับการกีฬา นักวิทยาศาสตร์ประจำสโมสรเอกชน หรือจะเป็นธุรกิจส่วนตัวทางด้านการกีฬา
มาเปลี่ยนความถนัดให้กลายเป็นอาชีพ เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นจริงที่นี่
ที่นี่
สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
เรามีหลักสูตรที่เข้มข้น ทันสมัย ปรับตัวให้เข้ากับยุคที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา สอนด้วยเนื้อหาที่กว้างขวาง ครอบคลุมหลายสายอาชีพ อาทิเช่น ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานทั้งภาครัฐและเอกชน ครูฝึก ผู้ฝึกสอน ผู้นำการออกกำลังกายในสถานประกอบการ เจ้าหน้าที่สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย และวิทยาศาสตร์การกีฬา นักวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ ประจำทีมกีฬาในสโมสรเอกชน ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย ผู้ฝึกสอนทางด้านการกีฬา ข้าราชการครู สามารถศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครูเพิ่มเติมได้ หรือเป็นธุรกิจส่วนตัวทางด้านการกีฬา
สาขาของเรามีเทคโนโลยีการสอนที่ทันสมัย พร้อมรองรับนวัตกรรมการสอนใหม่ๆ ในอนาคต มีอาจารย์ผู้มากประสบการณ์ พร้อมที่จะช่วยเหลือ และให้คำแนะนำกับนักศึกษาทุกคน
มีระบบรุ่นพี่รุ่นน้องคอยดูแล ช่วยเหลือ ให้คำแนะนำซึ่งกันและกันดั่งครอบครัว
ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมาย ความถนัด ความฝัน หรือ passion อะไร เราเปลี่ยนให้กลายเป็นจริงได้ มุ่งหน้าสู่อนาคตไปพร้อมกับเรา สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม